สวัสดีครับ เดี๋ยวนะเอากล้องก่อนกล้องสูงไปเบนถูกมากเออที่มันเก่งนะที่เท่าที่ลองมาเมื่อวานอ่าตอนแบบทำมาลองแบบตอนมาเลยอะที่ลองมาพี่รู้สึกว่ามันแบบ แหลมเลยนะใช้ได้เหมือนซัวเรสแบบเวอร์ชั่นอัปเกรดที่ส่งบอลดีขึ้นเดี๋ยวดูเลยดีกว่า
ถ้าเบิ่งวิดีโอนี้แล้วมักหลายหลายนี่ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
มาครับตาแรก
Emmanuel Petit in central midfield. Can he finish? Possession lost just at the point of something happening.
โอ้โหเบนเซม่าดูดิเบนเซม่า โอ้โห
Promising position this.
เฮ้ย
And this could be.
เออมันมันอันนั้นว่ะเพราะว่าหมายถึงว่าบอลมันติดอยู่นะถ้ากดเทคดิฟอะแต่ว่า เอ่อท่าเลี้ยงมันแปลกจริงด้วยว่ะเดเวนโยอะ ไปริบลี่ เฮ้ยคล่องนะคล่องนะ
De Bruyne. And they want to see a shot here. Now this
เฮ้ย โอ้มันไปกับ skill move โอเคอะแต่มันท่าเลี้ยงมันแปลกจริงว่ะ
And the forward progress continues. Benzema.
แม่งของดีนะเว้ยเบนเซม่าผมบอกเลย แบบ เล่นง่ายอ่ะ มันเป็นเลงตี้แบบว่าคล่องๆหน่อยวะ ผมว่าใส่ฮองก็ยังคล่องอยู่เล่นเกมรับยากไหม ซี ห้ากันบังคับรู้สึกมันหลุดง่ายอ่า อันนี้ อันนี้ผมว่ามันมันรับยากจริงนะ ทางนี้คือแบบว่า ลูกบูดมันเยอะอ่ะอุ้ย
Is how to take a free kick. One to watch again and again.
เจ้าชายฟรีคิก
<laughs> ว้าว ฮาริมากวาย นี่นี่ มาว่ะแม็กควายผมว่าเบียดทุกตัวอาจจะต้องอาจจะต้องไม่ต้องเลือกไดเออว่ะอันนี้พี่อันนี้พี่เห็นด้วยนะ คือ แม็กควายจะเบียดใครไม่เข้าบ้างวะบนโลกเนี่ย ขนาดเบียดทีมเดียวกันเองยังได้เลยยังล้มเลย หยอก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 
Starts with Nuno Mendes in the fullback positions. Michael Essien starts alongside
ไปแล้วครับพี่หนูหาช่องโอ้โห
Oh, in with a chance.
จริงโอ้ย
The keeper there to deal with it.
เฮ้ย ไม่เข้าเฉย
Himself, so I expect him to fit in well here.
Well, he's certainly not alone, but a good piece of defending to
<laughs> โอเคโอเคอย่าอย่าเราอย่าไปโฟกัสมันเยอะเว้ย
it.
ถ้าโฟกัสมันยิ่งเล่นไม่ดีเว้ยไอ้หนูน่ะไอ้หนูน่ะถ้าโฟกัสเล่นไม่ดีเว้ยเราต้องแบบ ค่อยๆเล่น
Ribery. Oh, brilliant goalkeeping.
ลูกนี้ยิงไม่ดีเองโทษเทพหนุนไม่ได้จริงๆผมผมพลาดเองผมพลาดเองไปแม็กไกวโชว์ไปโชว์หน่อย
And De Bruyne
ไม่ใช่แม็กไกววะ
Brilliantly blocked. Oh, a really untidy loss of possession.
หนู เน็ต นับหนึ่ง
And a debut goal to boot. It doesn't get much better.
โฟกัสแล้วนะเตะเครียดจริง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 นี่ไงตัดไปแล้ว
Well, the spicy ball tighter.
หนึ่ง
Can't really allow runs like that. Oh, he looks threatening. Could be.
นี่ไงพี่หนูหนูไม่ได้ปั้นอันนี้อันนี้หาช่องมายิงเอง
Debut double to the delight. Jack Grealish. Gervinho has it.
เฮ้ยพี่หนุน
Chances on.
พี่หนุนสามสิบนาทีแฮตทริก
Three goals in his debut. He'll be dining out.
เรียบร้อยเฮ้ย ทำไปเล่นนะเปลี่ยนเบอร์ให้ก่อน ใส่เสื้อแมนยูต้องใส่เบอร์เจ็ดละต้องใส่เบอร์เจ็ดละ นี่เบอร์เจ็ดนี่แบกรับความหวังอ่ะเออมันไหวแล้วหนุนพี่หนูนะ ตัวจริง no copy show จริงจริง
Players waiting in the centre. Stanway. Now with Matuidi.
นับหนึ่ง
Real opportunity. Oh, it's in! An early...
ล้ำล้ำ
What a chance here.
อ๋อไม่ล้ำเหรอ
There, the lead didn't last long.
เมื่อกี้ผม ว่ามันล้ำนะเว้ย
They're back level already. Gakpo. This for the lead. Oh,
ฮะไม่ล้ำอีกแล้วเหรอ
got them now. They've got another in double quick time.
เดี๋ยวทุกคนตานี้ตานี้ตึงว่ะ
De Bruyne. Beautifully weighted ball. And there's the equaliser.
อันนี้ตึงอันนี้ตึง
It's all square. Advantage played, no free kick.
วิ วิแดงดิ
And that's a challenge.
โอ้โหพี่หนูหลุดไปเรียกใบแดง เอาวะโอ้โหซัดยังไงจะขยับปะ ไม่ขยับนะ อืม
And it's saved.
โอ้โหเสียได้ไงอ่ะ
That's a really tidy piece of goalkeeping. A corner for them now, and a good opportunity to get ahead in the game.
อุ้ยพี่หนุน
That gives them the lead, and well deserved, you have to say.
โอ้ มงก็ยังได้
So yet another goal.
มีแอเรียลอะ ดิ
Now, and off they go. This could be dangerous. Found nicely and in.
พี่หนุน
And there's the hat-trick. He'll be taking the match ball home.
เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดคนใหม่แมนยูผมว่าแมนยูต้องซื้อนูนเยสเอาจริงๆเอาไปคู่ฮอยลุนอ่ะผมว่าการันตีเลย
Going to be it for the Nunez. Can he finish?
โอ้โห ดูสเต็ปขาแบบ
It's one that tightens their grip on
<laughs> เฮ้ย เฮียสเต็ปขาแบบ บราซิเลียนอะ
West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson.
สี่สอง หนึ่งสาม
And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions Finals.
อุ้ย เอ็มบัปเป้เก้าเก้า ลอตแมน
It's David De Gea stands between the posts. Kevin De Bruyne plays.
เฮ้ย ไปแล้วครับพี่หนูน
Here, Derek.
พี่หนูนปั่นเรียบร้อย
Goes! That will do nicely for starters.
นูนเยส หนึ่งเอ็มบัปเป้เก้าเก้าศูนย์
First goal of the game.
เฮียนึกว่ามันรีวิวนูนเยส
Fingertips.
ลืมเบนเซม่าไปแล้วว่ะตอนเนี้ย พี่หนูน
Good technique displayed. And it's opening up. Real defensive resilience.
<laughs>
One block after another.
โอ้ my god
Behind the net. In it goes! He's made it a brace for himself. No stopping him apparently.
โอ้ my god man so good
Jack Grealish.
เนี่ยพลัง
It's a fine United move in the making. And the cross into the middle.
โอ้โห
Majestic finish!
โชว์โคเปติกทองไป ทีว่ะ
He's going to be rightly proud of that moment.
เอ็มเอ็มบัปเป้ศูนย์
Magnificent!
นูนเยสสามว่ะ
And forcing the mistake.
อุ้ย
Oh, surely.
โอ้โห ไปแบบนูนเยสยิงแบบนูนเยส
Grealish. Oh, breezing past him. And the cross goes in.
โอ้โห
Goodness me! Well, don't try that at home without practice, practice, practice.
ตลกปะทุกคนผมไม่ตลกแล้วนะเริ่มไม่ตลกแล้วนะ เริ่มแบบ
Breathtaking goal.
เริ่มจริงจังแล้วนะเนี้ยแผนนี้มีรีวิว ไหมไว้ไหมพี่
By E A T V.
ไม่มีเลยครับเพราะว่าผมเปลี่ยนแผนทุกวีคเลยอะผมเปลี่ยนไปเรื่อยเลยก็เลยแบบไม่
Guy Mowbray with you for commentary. Delighted to be joined by
ได้ทำรีวิวเลย
It's all about the drama of the plays alongside Declan Rice in the centre of midfield, and they'll play with a lone striker up front. This has to be.
โหโคตรเฮี้ย
There it is! The opening goal, and what a bright to the point of something happening.
ตึงว่ะทุกคน ตอนนี้ โอ้ยใหญ่แล้ว
Play, throw in to come. United finding room on the flank. And this could be. But it's there now.
สองลูก
And questions will be asked of the goalkeeper anywhere.
เฮี้ ย
De Bruyne. Benzema, real opportunity. There it is! A lifeline in this game.
เน้นอ่ะอันเนี้ยต้องเน้นเลย
Rice. And the attack is over. Really good defending. What a chance.
เฮียมันอะไรวะเนี่ย
And of course it's in. It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
แค่สามลูก อ่ะ คิดดีด้วย
Benzema. Oh, a great chance. It's in.
เออโดนไปบ้างดิ
A well-taken goal.
อย่างเงี้ยรู้สึกไง วะ
And no wonder he's off celebrating.
ไม่งในทุกลูกอ่ะบุกทุกลูกอ่ะ
Oh, excellent vision. He's in here. And there's the hat-trick. He'll be taking the match ball home. Benzema. Oh, my goodness. From being finished
<sighs>
to going in front. What a turnaround this is. And that is the final blast. Not the result that the visiting fans were hoping for.
นิวโบเตโต้จริงด้วยอัด โคตรควายอ่ะคือลูกที่มันได้คือควายสัตว์อะทุกลูกอ่ะ คือไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนที่ที่ค่า เอ็กซ์ จี มันจะสูงอ่ะดูนะ เห็นปะสองจุดเจ็ดอ่ะแล้วดูลูกที่มันได้นะคือไม่ต้องแปลกใจเลยเว้ย ผมไม่ไล่ดูให้ดูทุกลูกเลย เนี่ย เนี่ยแพ็คบอลเอาบอลคืน ตรงนี้ตรงนี้ ขยับถูกยิง ตรงนี้ เบียดคืน เนี่ย ผมกดส่งไปแล้วเว้ยไอตอนที่ผมคลิกตัวเห็นปะจริงๆผมกดส่งแล้วนะมันไม่ส่งให้เว้ย สามลูก แม่ง <coughs> เออจัดมามามาทุกคน เปิดแพ็คเปิดแพ็คเปิดแพ็ค ไปเลยฝากกดไลค์ด้วยทุกคน แล้วอืมอืม แล้วกูมา บังมาแล้วอ่ะบังมาแล้วอ่ะบังมาหนึ่ง เปาะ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 โอ้โห เนี่ย two of แปด เฮ้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย โบ๊ะโอ้โหดูเด็ก เดซยี่ แรดฟอร์ด บอโอลิเซ่จริงๆ not bad นะโอลิเซ่ บอ เบอร์โอ้ my god แย่แล้ว เออ ต้องโอลิเซ่แรดฟอร์ดป่ะวะ
เนี่ย เฮ้ยจริงๆมันมันถือว่าแตกเยอะป่ะแบบเนี้ย โอลิเซ่แรดฟอร์ดเท่าไหร่ มันยังมีราคาอยู่ว่าสองตัวเนี้ยโอลิเซ่แสนห้าแบนชี่แสนห้าสามแสนห้าสองตัว ที่เหลือผมว่า quick sell ได้ เดี๋ยวให้คุณอาร์มจัดการเองแล้วกันนะครับ หัวแสบปะโอ้น้องบุ๊กไม่มาเร็วเลยว่ะผมว่าพี่โดกับลาฟินยาชอบเดินออกมามากกว่า ใช่เหรอ ไหนไหนลองดิลองดิ เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ใคร ซี เอ็ม โอ้โหย่ากองเต้เอเชีย แย่แล้วว่ะ กองเต้เอเชีย เบกิอาไม่ใช่ โอ้ไอโบเยโน่อะไรอะ โอ้ my god ผมว่าต้องเป็นแบบเก้าสิบหกคูณสองหรือคูณสามวะที่มันต้องเป็นแบบกี่ win อะสิบสอง win สิบสาม win อะวันนั้นอะของดี เฮ้ยหมดแล้วเนี่ย แปดห้าคูณสิบ โอ้ยไม่ชมพู โอ้ my god เอ่อแปดสี่ยี่ห้าเฮ้ยกดไม่กดผิด โอ้โห ไม่แล้วไม่ใช่ฟุตตี้ คลาส ไม่ใช่ด้วย โอ้โห เออแม่ง พอสโคลแต่แพ็กกับของรางวัลฟุตแชมป์จริงๆนี่ ก่อยจัดดูโอ <laughs> ดูโอดูโอ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเพพิกเหรอ วันออฟที โอ้เพพิกวันออฟทีแล้วแม่งโอ้ยยาเลทเทียแน่นอนอะ เหลือแพ็คหนึ่งโอ้ my god เปิด สี่ร้อยเค ก็ได้ เอาแล้วไง ใจถึงพึ่งได้อีกแล้วคนนี้ ผมอยากเห็นคอยว่ะทุกคนคอยอะโยฮันอะโยฮัน โอ้ย ไม่มาเลยสีชมพูมันออกยากจริงๆแต่สี่ยี่ห้า ไอคอนมาละสาม เงียบเงียบกิฟเลยอ่ะแบบเงียบจัดๆอ่ะและนี่คือแพ็คส่งท้ายของวันนี้นะครับพุตตี้ week สามดูโอการันตี included สองการันตี ขอเพลงเหรอ จัดไป
กินแค่ไม่เคยดม วันนี้ของดีต้องมาแพ็คนี้ของกูต้องมาตัวใช้งานสักตัวจะว่า
แพ็คนี้ของกูต้องมาตัวใช้งานตัวสว่า วู้ อ่า
หักรอเลย มา ไอ แล้วกูมา โอ้ยแย่แล้ว ซี บี เชีย
พวกมึงอยู่ไหนมาให้หมด
เออ
ให้ตัวดีสักครั้ง กูแค่เล่นขนาดนี้ให้กันมันจะเป็น
มันซ่อน
เล่นฟุตแชมป์จบโคตรจะเหนื่อยโคตรจะ
มันซ่อนมันซ่อนมันซ่อน
แรงสูงแค่ไหนก็วันเสมอกลัวจะเปิดได้
เดี๋ยวกด X พร้อมพร้อมกันพร้อมท่อนฮุก แล้วกูมา
วันนี้กูต้องเกิด
มันซ่อนมันซ่อน
อยู่ไหนมาให้หมด
ซ่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยแสดงว่าไม่ซ้ำปะวะใช่ไหม เออ
ให้ตัวดีสักครั้งกูขยันเล่นขนาดนี้
เออ